กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเวลาคนจะซื้อบ้านปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนแปลงบ้านเนี่ยต้องเรียกหมอฮวงจุ้ย
อืม อืม
ค่ะ
ต้องหาหนังสือฮวงจุ้ยมาอ่านแต่บางทีเนี่ยเราไม่ต้องใช้วิธีการที่ต้องใช้เงินเยอะไงบางทีแค่รูปภาพอะ
ถูกต้อง อืม อืมแล้วบางคนเครียดพี่ปอนเพราะว่าอะไรเวลาเราทำบ้านครั้งหนึ่งเนี่ย
เออ
อืม
บางทีทำไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วเพิ่งได้ปรึกษาพอปรึกษาโอ้โหจะแก้ยังไงละงงไปหมด
ทุบทั้งหลัง ทุบทั้งหลังเลยจริงๆ
นั่นล่ะ
อืม
นะเพื่อนจิ๊บมีเ
มีวิธีที่ถูกกว่านี้ไหมคะอย่างนี้ต้องมา
อืม
ออ
ถามกันนะคะกับคุณหมอขวัญแม่นเวอ
ค่ะ
เออ
ร์
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
แมนั
ะ
บ
เบอ
เ
ร์
แมนเวอ
ออแม่น
เออ
ร์
จริงๆนะคะถามคุณหมอขวัญดีกว่าว่า
อ่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำฮวงจุ้ยอะแต่ว่าไม่ต้องทุบบ้านอะมีวิธีอะไรบ้างคะ
ครับ จริงๆเราใช้แค่รูปภาพ
อ
อืม
รูปืภาพมีส่วนช่วย
ม
ต้นไม้ก็มีส่วนช่วย
อืม
จริงๆรูปภาพเนี่ยเวลาที่เราเดินเข้าบ้านปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องมีรูปภาพน้ำไหล
ค่ะ
ไหลเงินเข้าบ้านนะ
น้ำไหล
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหลออกนะ
ค่ะ
ไหลเงินเข้าบ้าน หรือรูปลำธาร
เป็นน้ำตกได้ไหมคะหรือว่าจะเป็น
น้ำตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเป็น
อ๋อนี่คือ
อ๋อ
รูป
ทางเข้าบ้านเหรอคะ
ใช่ทางเข้าบ้าน
ทางเข้าบ้านเปิดประตูหมายถึงว่าเปิดประตูบ้านมาปุ๊บควรจะมีรูปน้ำไว้
อืม
เราจุดสังเกตนี้ครับ
ก่อน
เวลาที่เราหันออกหน้าบ้าน
อืม
ค่ะ
จุดที่เป็นจุดน้ำไหลต้องอยู่ซ้ายมือ แต่น้ำเนี่ยจะไหลเข้าบ้านเรา
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
โอ้ ติดตู้ปลาหรือไม่ก็เป็น
หรือ
รูปเขื่อนอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีรูปภาพ
ค่ะ
อ่ะ
ใช้เป็นตู้ปลาเลย ตู้ปลาใหญ่ๆเลย
ค่ะ
เลี้ยงปลาให้มันมีการเคลื่อนไหวยินหยางมันต้องสมดุลกัน
อืม ก็คือถ้าถ้า
อืม
อ๋อ
สมมุติเราเดินเข้าบ้านไปน้ำหรือตู้ปลาต้องอยู่ขวามือ
อยู่ซ้ายมือครับ
ซ้าย
อยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
เอาถ้าเดินเข้าบ้านถูก ถ้าเดินเข้าบ้านอยู่ขวามือ
ถูกนะคะขวามือต้องอยู่ขวา
ค่ะ
ถ้าหันออกหน้าบ้านอยู่ซ้ายมือ
มือ อ่าโอเคเข้าใจค่ะ
ซ้ายมือของตัวบ้านควรจะเป็นจุดน้ำไหลรูปภาพ
อ่ะ
เออเออ
น้ำประมาณไหนถึงจะแนะนำเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าถ้าน้ำตกไม่
ครับ
work แล้วต้องเป็นอารมณ์ประมาณไหนคะเขื่อน
เป็นอารมณ์แบบลำธาร
มีการไหล
ลำธารไหลเข้ามาเขาเรียกไหลแบบสมดุล
อ๋อ
อ๋อ
ไหลแบบกำลังดี ไม่ไม่ไหลเกิน
balance กัน
ไม่ใช่เป็นน้ำตกไนแองการาฟู่ไม่
ไปไม่ใช่ว่าโอ้โหน้ำตก
อ๋อฟูไม่
ใช่
ได้
ได้ฟูไม่ได้
อ๋อ
ต้อง
มันมันจะไม่สมดุลกัน
ค่ะ
มีการไหลอ่
อ๋อ
ใช่ห
อืม
าทีนี้อ่ะ
รือ
ลำธาร
จ้ะ
เป็นตู้ปลา
อ่า
เป็น
ก็ได้
อืม
ตู้ปลาเนี่ยจะง่ายที่สุด
เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นปลามังกร
ค่ะ
อืม
ปลาเงินปลาทอง หรือปลาคาร์ฟ
อ
บางคนแบบพื้นที่น้อยเป็นเป็นแบบเหมือน
ืม
ประกาศเล็กประกาศ
เออ ไม่เออได้ไหมอะคะ
บอกประกาศ
<laughs> ถ้าเป็นคอนเป็นคอนโดปะหรือเป็น
แบบ เอออะไรประมาณ
คอนโด
ถ้าเป็น
อย่างนั้น
คอนโด
คอนโดเนี่ยใช้รูปภาพดีกว่า
ใช่รูปภ
รูปภาพดี
เพราะว่า
าพเนาะ
กว่า
คอนโดไม่ไม่แนะนำเลยให้เป็นตู้ปลาเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าหนึ่งเราไม่ค่อยอยู่คอนโดสองบรรยากาศอากาศในคอนโดค่อนข้างอับ
เรื่องการดูแล
อืม
อืม
ไม่เหมาะสมครับรูปภาพ
อ๋อโอเค
จริงจริง
ดีกว่า
อ๋อ
จริงอ่ะพอ
ค่ะ
โอเค
เราเดินเข้าบ้านปุ๊บมีภาพน้ำเอาเงินเข้าบ้านปุ๊บเดินต่อไปมีภาพอะไรอีกคะ
ใช่ เดินต่อไปก็ตรงสส่วนของห้องรับแขก
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็นรูปของภูเขา
อ่า
เขาเรียกทำไมต้องเป็นภูเขา
อืม
ค่ะ
เราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่
อ๋อมี backup
อืม
ได้รับ
ที่ด
อ๋อ
ใช่มี backup ที่ดีเราต้องนั่งอิงภูเขา
ี ก็ต้องอยู่ข้างหลังโซฟา
อยู่หลังโซฟา
ต้องหลังโซฟาที่เรานั่งด้วยใช่
โอเค
ใช่ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเกาะ backdrop แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ
เพราะว่านั่ง
หรือ
นี่มันนี่มันเป็นฮวงจุ้ย
นี่นี่
ได้
จีนเลยเนาะ
feel นี้ feel นี้
ใช่ได้
หลัง
เออ
ได้สองแบบนะหลัง
ภูเขาไง
ค่ะ
ภูเขาเนี่ยหนึ่งไว้ตรงห้องรับแขกได้
อืม
ค่ะ
สองไว้ตรงบริเวณห้องทำงาน
ค่ะ
อืม
โต๊ะทำงานห้องทำงานเราเนี่ยภูเขาต้องอยู่ข้างหลังภูเขาเป็นภูเขาที่เขียวชอุ่มไม่มีน้ำอ่า
อ่า
อืม
ต้องบอกไม่มีน้ำ
อืม
ไม่มีน้ำด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้เมื่อกี้เนี้ยมีน้ำอยู่ข้างหน้าไม่ได้
ไม่มีน้ำเพราะว่า อ๋ออย่างอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้อาจจะไว้ในส่วนของห้องรับแขกได้แต่ถ้า
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนของอ่าอย่างนี้ห้องรับแขกได้มันเป็น
อืม
เออ
ภาพวิวทิวทัศน์เป็นความสวยงามมีน้ำมีอะไรต่างต่างๆแต่
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเป็นห้องทำงานจะต้องเป็นภูเขาที่เขียวชอุ่ม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีนกสักตัวสองตัวจะ
อ๋
อืม
อ่ะ
ดีมาก
จิ๊บจิ๊บเป็น
อ
มัน
แต่เคย
บริวาร
บ่งบอกถึง
พิสูจน์นะคะ สมมุติ
อืม
ใช่
ว่าเวลานั่งนั่งแบบนั่งตั้งวงอย่างเงี้ย
ตั้งวง
อือฮึ
ถ้าเกิดตั้งวงกับเพื่อนที่บ้านอย่างเงี้ย
อะไรคะ อ๋อคุยเล่นกันเออ
ใช่แล้วถ้าเกิดหลังเราชนผนังปั๊บเนี่ย เมื่อไหร่เนี่ย
ดวงดีเหรอ
ดวงดีมากค่ะไม่เชื่อคุณผู้ชมลองพิสูจน์ดู
ดวงดี เขาเรียกว่าหลัง ถ้าหลักฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าหลังอิงภูเขา
อ๋
เราจะ
อ๋อ
อ
มีความมั่นคง
ค่ะ
สังเกตห้องผู้หลักผู้ใหญ่หรือห้อง
อืม
ทำงานดีๆของ ซี อี โอ ต่างๆเนี่ยข้าง
ค่ะ
ค่ะ
หลังจะเป็นภูเขา
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
เพื่อเสริมพลังของของท่าน
เสริมพลังฮวงจุ้ยในบ้าน
หลังภูเขาขวามือตู้เซฟอะไร
อ๋อ
อ่
เงี้ยคือมี
อ๋อ
อ๋
า
ทั้งมีทั้งมีทั้ง
อ๋ออ๋อ
อ๋
อ
ภูเขามีทั้งเงินทอง
อ
ค่ะค่ะเออ
ค่ะ
อย่างที่พี่
เออ
โอ้ไม่น่าเขาชอบซ่อนเซฟไว้ในโต๊ะ
ขวัญไปจัดไปจัดฮวงจุ้ยให้
เออ
โต๊ะทำงาน
ใช่
จิ๊บก็งงอยู่
เขาเรียกองค์องศาขุมทรัพย์
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ ซี อี โอ ต่างๆเนี่ยจะเรียกพี่ขวัญไปปรับเรื่องของฮวงจุ้ยให้ในเรื่องเขา
อื
อืม
ม
เรียกองศาขุมทรัพย์พันล้านพี่ขวัญจะตั้ง
ค่ะ
อืม
ของพี่ขวัญเอง
ค่ะ
อืมอืมอืม
องศาขุมทรัพย์พันล้านเพื่อจัดองศาวางในมุมองศาที่ถูกต้อง
อืม
อ๋อ
และถูกโฉลกกับเจ้าของดวง
อ่
ค่ะ
พี่ขวัญดูดวงต้องดูดวงนะจริงๆ
า
อืม
แล้วเวลาการที่
ค่ะ
ถึงจะ
เราจะ
อืม
รู้ว่าต้องตั้งตรงไหนใช่ไหมคะ
ปรับฮวงจุ้ยใช่อย่างต้องรู้ว่าซานี้เกิดวันอะไร
อืม
แล้วเราจะตั้งฮวงจุ้ยตรงนั้นให้เป็นยังไงให้ถูกโฉลกไม่ใช่อยู่ๆจะไปตั้งได้
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละคน
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่าทีนี้
ต้องค่อนข้างละเอียด
อืม
เดี๋ยวเราเดินสมมติตั้งแต่เข้าบ้าน
ครับ
อืม
ขวามือเป็นน้ำลำธาร
อืม
ครับ
เดินเข้าไปที่ห้องรับแขกมีภูเขาอยู่ด้านหลัง
มีภูเขา
อืม
เข้าไปห้องที่ทำงานก็มีภูเขาเขียวชอุ่มห้ามมีน้ำปุ๊บห้องนอนล่ะคะ
ค่ะ
ห้องนอนเป็นภาพแห่งความรักก็คือภาพของปลาสองตัว
อ่ะ
เคยเห็นไหมภาพปลาสองตัว
เคยเห็นเคยเห็น
อ๋อ
ภาพคู่จำไว้เลยว่าห้องนอนต้องเป็นภาพคู่แมลงคู่กันหรือภาพ
อ่า ค่ะ
นกคู่กัน
นกคู่กันใช่แล้วก็เ
เออ
อ๋อ
ป็นสัตว์ที่เป็นคู่กัน
ค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นภาพของความสวยงามของวิวทิวทัศน์เอ่อเช่นต้นไม้เช่นภาพวิวสวยงามหรือน้ำเอ่อเป็นน้ำตกได้
อืม อืมภาพไหนที่ไม่ควรดีกว่าขวัญ
อืม อ่ะดี
ภาพที่เป็นแนวผีหรือแนวที่แบบ
ดักดัก
แห้งแล้งไหม
hard hard หน่อยแบบแนวแบบหนักๆแนวแบบ
ภาพสกรีมอย่างเงี้ย
ที่ ใช
เออเออ่เออเออ
<laughs> หรือเปล่า
เออ
แบบแบบโทนดำดำ
วงร็อกวง
ดัก
ดำๆ
ทึมๆไม่
ร็อกไม่ควร
ไม่ไม่
ดัก
ควร
เหมาะเลย
จะอยู่ในนั้น
เออ
อ๋อ
ในห้องนอนเราควรสีอบอุ่นกับสดใส
ค่ะ
อืม
อืม
หรือโทนสีแบบนั้นได้เลยแบบสดใส
อ่ะเป็นสดใส
อ๋อสดใส
อ๋
ใช่
ไป
อื
สดใส
เออ
อ
เราจะดูมีชีวิตชีวาเราอยู่ในห้องกันสองคนเรามีกิจกรรมร่วมกันมีอะไรหลายอย่าง
มค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันสดใสไง
อ
อ๋
อืมอืม
ืมทีนี้มาถามเป็นด้านๆได้ไหม
อ
จ้ะ
คะเหมือนกับว่าถ้าด้านความรัก
อืม
ต้องการแบบเสริมความรักเลยควรจะมีรูปอะไรตรงไหน
ช่วงนี้ ขาเตียงไม่ค่อยแข็งแรง
ถ้าเสริมความรักให้รวดเร็วที่สุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรูปปลาทองคู่กัน
อ๋
หรือ
ปลาทอง
อ๋อ
อ
เป็นปลาคาร์ฟคู่กัน
อืม
ค่ะ
จะเสริมความรักให้ไม่ทะเลาะกัน ให้หันหน้าหากัน
อ๋อ
หรือภาพที่เป็นสัตว์เนี่ยหันหน้าหากัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่ามีมีอะไรปุ๊บมันจะคุยกันได้ตลอด
เป็นวัวกระทิงที่หัน
อ๋อ
ปรากฏว่าเลือก
หน้า
เอ๊ะเขาจะไปชนกันทำไมล่ะเยอะ
เลือกมาว่าเสือกระสิงกำลังแบบนั่งแอะใส่กัน
เออ
เออไม่ได้
เป็นแบบ
ไม่ได้
ต้องดู
ทุ่งหญ้าแอฟริกันแล้ว
ไม่ได้
friendly
แบบ
เออ
อย่างภาพ
ก็ต้องเป็นอะไรสวยงามนิดนึง
ภาพเสือเนี่ยมันจะมีจุดวางเฉพาะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เช่นจุดของห้องทำงาน
ค่ะ
ซึ่งอยู่ด้าน
อ๋อ
เหมือนสู้กับ
ข้าง
อยู่ข้างๆด้วย
ศัตรู
ใช่
นะ
สู้กับ
อยู่ข้างๆเพื่อที่จะกำราบในศัตรูหรือกำราบในในหมู่มารต่าง
อืม อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเหมือน
ๆมันก็ต้องมีจุดวางองศาว่าห้องทำงานจะอยู่มุมไหนอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เหมือนคลีโอพัตรามีสฟิงซ์อยู่ข้างหน้า
อ๋อ
เออ
ซึ่งซึ่ง
เออ
สอง
จุดเนี้ยไม่ได้ fix fix ตามพี่ขวัญเพราะว่าพี่ขวัญจะเข้าไปดูว่าดวงคนนี้เกิดวันนี้
เนาะ
อืม
เวลานี้ราศีนี้จะต้องอยู่จุดไหนอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืมแต่อันนี้คือพูดเป็นเป็นภาพ
อืม
เป็นภาพรวม
รวมภาพรวมเนาะ
คร่าวๆภาพรวม
ภาพ
อ่
ให้ก่อน
รวมไว้ก่อน
าดังนั้น
อืม
อืม
เรื่องเสริมความรักรวดเร็วที่สุดปลาทองหันหน้าเข้าหา
ปลาทอง
ปลาทอง
กันปลาคงปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย
ใช
อืมแล้วถ้า
นะ
่
ใช่
สมมุติว่าอยากมีแฟนทำยังไงก็ไม่มีสักที
อืม
อยากจะเสริม
ในห้องนอนเนี่ยจะเสริมในห้องนอนเนี่ยคือว่าต้องให้ในห้องนอนมีกลิ่นหอม
อืม
อย่าลืมกลิ่นหอมเนี่ยสำคัญที่สุดอย่าให้อับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะอับปุ๊บเนี่ยมันจะอับโชคเรื่องของความรัก
อ๋อดังนั้นก็
อื ม
ห้องนอนเนี่ยพยายามทำให้มันโฟล์ทำให้อากาศมันถ่ายเทสะดวก
จุดอโรมา
เออ
เปิดเปิดหน้าต่างรับ
อืม
ใช่
ลมเข้าอย่า
อ๋
เวลาที่เราคุยกับ
ให้อับ
อ
ใครเนี่ยเราจะสดชื่นขึ้น
ค่ะ
เวลาคุยโทรศัพท์กับใครจะสดชื่นขึ้นไม่เหวี่ยงไม่วีด
อ๋อ อาอา
อ๋
ใช่ไหม
อ่าก็เกี่ยวนะก็เกี่ยวนะ
อ ต่อไปนี้ต่อไปนี้ฉันจะอ้าม่านไว้เลยค่ะ
น้องจิ๊บจิ๊บบอกรู้เลย
เออ
ค่ะ
เออให้แดดเข้าบ้างอะไร
จุดเอะอะ
แล้ว
เออ
บ้าง
เข้าปุ๊บจุดก่อน
สีสัน หัวนอนในการอิงหัวนอนเนี่ยห้ามอิงทิศตะวันตกเด็ดขาด
ค่ะ
ห้ามหันหัวไปทิศตะวันตกเด็ดขาด
อ่า
เออ
ตะวันออกเหนือใต้หันไปเลยไม่เป็นไร
อืม
อืม
แต่ตะวันตกห้ามเด็ดขาดทุกอย่างชีวิตจะร่วงทันทีเลย
แต่ตกเนี่ยอย่า
อ๋อมันจะตกลงไ
อ๋อ
แล้วบนคานขื่อต่างอย่าไปนอนอยู่ใต้คานขื่อ
ป
ค่ะ
อย่าไปนอนใต้คาน
อืม
อืม
เออ
อืม
ไฟที่เป็นเชนเทเลียหรืออะไรห้ามมาอยู่ตรงที่นอน
อ๋อเหรอคะ
เออ
ใช่
สำคัญมากมันจะทิ่มแทงตัวเราตลอดเวลา
อ๋อโอเค
อ
อืม
จะเจ็บท้องปวดท้องตลอดเวลาอันนี้มีส่วนจริง
ืม ค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ค่ะช่วงนี้เทรนด์มันมามันมาเป็นแบบเตียงสี่เสาตามหลักฮวงจุ้ยนอนเตียงสี่เสาได้ไหมคะ
เออ
ตำหลักฮวงจุ้ยถ้าเป็นพี่ขวัญไม่แนะนำ
อืม
พี่ขวัญให้เป็นเตียงปกติเลย
อืม
คือห้ามมีเสาใช่ไหมคะ
สี่เสา สี่เนี่ยพลังมันไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
เลขสี่เป็นเลขนะเป็นเป็นเลขที่
อืม
ค่ะ
อันตรายค่อนข้าง
ซี
แง่แกเหรอ
ใช่ถ้าคนจีนเนี่ยอ่านว่าสี่ก็คือว่าการสูญเสียความ
อืม
อ่
เออ
ตาย
อืม
ซึ่งพี่ขวัญจะไม่แนะนำเลยเ
า
อืม
อาเป็น
อืม
อืม
โล่งๆดีกว่าครับ
โล่งๆดีกว่าใช่
ใช่
แล้วทำความสะอาดง่ายด้วย
ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
บางทีเนี่ยมีเสาขึ้นมาก็เก็บฝุ่นอีก
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็นเทรนด์เฉย
อืม ค่ะ
เทรนด์ช่วงนี้เทรนด์
ๆใช่เป็นเทรน
อืม
มันมาเป็นเตียงสี่
ด์ช่วงนั้น
เหมือนเป็นแฟชั่น
เสาใช
เป็น
ค
ไปอะไรอย่างงี้มากก่
แฟชั่นแต่
่ะ
ว่า
ถามว่านอนแล้วดีไหมพี่
แล้วก็ติดม่าน
ไม่
พี่ขวัญมองว่ามันมีความอึดอัดนะ
อืม
อ๋อ
เอาเป็นโปร่งโล่งดีกว่า
อืมค่ะอ่ะเรื่อง
อืม
อืม
ความรักไปแล้วไหนลองแบบถ้าอยากจะเสริมมากๆในเรื่องหน้าที่การงาน
ค่ะ อืม
อืม
ในหน้าที่การงานเนี่ยต้องเสริมเรื่องของเอ่อพลังงานต่างๆเช่นเสือ
ค่ะ
เช่นปลาเงินปลาทอง
อืม
ค่ะ
อืม
เช่นในเรื่องของปลาคาร์ฟ
อืม
อืม
แล้วก็มันเป็นการเขาเรียกว่าหยินหยางมันสมดุลมันหมุนพลังงานเข้ามาตลอดเวลามันทำให้มั่นคงเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของพวกสุขภาพก็ต้องเป็นต้นไผ่ เป็นรูปภาพพวกต้นไผ่
เอาเป็นภาพ
อ๋อ
ใช่เป็นภาพต้นไผ่
ของต้นไผ่
หรือเป็นเอ่อเป็นต้นต้นสนก็ได้ก็ช่วยได้ครับ
อืม อืม นั่นแปลว่าสมมติว่าถ้าไม่ใช้รูปภาพอย่างที่พี่ขวัญบอกเนี้ยเราใช้เป็นเหมือนเป็นรูปปั้นก็ได้ถูกไหมคะ
รูปปั้นก็ได้อย่างในเรื่องของกรณีที่โต๊ะทำงาน
อ่า
ค่ะ
อืม
เราใช้คางคกคาบเหรียญ
อุ้ยหนูมี
อุ๊ยเห็นน่ะหลายโต๊ะเลยมี
หนูมีแต่ว่าหนูเอาหนูเอาไปตั้งหน้าบ้านเพราะว่าเออตอนนั้นหนูไปฮ่องกงแล้วเขาก็ให้มาค่ะ
คางคกคาบเหรียญเนี้ย ตั้งที่โต๊ะทำงาน
ให้ตั้งที่โต๊ะทำงาน
แต่ใต้โต๊ะนะ
อ่าไม่ให้ไม่ให้คนเห็นเหรอฮะ
อ้าวเหรอ
แต่ใต้โต๊ะคือไม่ใช่ใต้โต๊ะมองไม่เห็นใต้โต๊ะคือเวลาเราเดินปุ๊บเห็นคางคกเลยแต่อยู่มุมด้านหน้าของโต๊ะทำงาน
อ๋อ
แต่อยู่ด้านล่าง
สมมติว่าที่บ้านหนูไม่มีโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยหนูเปิดประตูเข้าบ้านปุ๊บหนูเจอเขาเลยได้ไหม
ได้
อ๋อ
ได้เหมือนกัน
โต๊ะกินข้าวอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
เขาเรียกว่าเรียกพลังงานในเรื่องของเงินทองความมั่งคั่งมั่นคงเข้ามา
อ๋
อ
อันนี้ซานี้
อ
ืม
ถูกต้องแล้ววางได้เลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเอาล่ะก็ได้เคล็ดลับเทคนิคนะคะในการทำยังไงปรับฮวงจุ้ยแบบไม่ต้องใช้เงินมากใช้แค่รูปภาพนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอขวัญแมน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แมนเวอ
แน่นเวอ
เวอ
แล้วก็
ร์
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 ขอฝากหนังสือไว้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
หนังสือจะออกประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
ค่ะ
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 หมอขวัญพลิกชะตาปรับหน้าดวงครับ
ข้างข้างในมีอะไรมั่งคะพี่ขวัญ
ข้างในจะเป็นสาระในเรื่องของเอ่อเรื่องของความรู้ต่างๆที่ดีๆเลย
อืม
อืม
เรื่องของราศีต่างๆครับหรือจะติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด
อืม
สี่ เก้า หก ห้า แปด ห้า หก นะครับ
อ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอเค
๋อได้เลยค่ะ
หนังสือออกมาเมื่อไหร่นะคะปลาย
ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้นะคะ
หนังสือร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ค่
ะ
คุณหมอ
ะ
ขอบคุณนะค
ขวัญด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณ
ณค่
ครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากอัมพลฟู้ดนะคะจากแนวแนวคิดการสร้างนวัตกรรมเพื่อไขความลับจากธรรมชาติสู่ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอัมพลฟู้ดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทค่ะภายใต้แนวคิด
ะ
The Natural Secret ความลับของธรรมชาติสู่อาหารคุณภาพของอัมพลฟู้ดในงานแสดงสินค้า THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบห้า ที่เมืองทองธานีนะคะมีเครื่องดื่มอย่างน้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่กะทิไขมันต่ำมะพร้าวอบกรอบเคลือบช็อกโกแลตเคลือบกาแฟเคลือบคาราเมลอะไรแบบนี้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่อีกมากมายที่จะไปจัดจำหน่ายในงานด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะงานจัดเรื่อยไปถึงวันอาทิตย์นี้ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะนอกเหนือจากการมุ่งเน้นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ตลาดแล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรมของบริษัทที่มีส่วนร่วมต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะเช่นโครงการกล่องวิเศษที่นำเอาขยะกล่อง ยู เอช ที นำมาประดิษฐ์เป็นโต๊ะเก้าอี้นักเรียนนะคะโดยรีไซเคิลมาจากกล่อง ยู เอช ที ซึ่งส่งผลให้บริษัทอัมพลฟู้ดตอนนี้ได้คว้ารางวัลล่าสุดในระดับสากลเลยนะคะมีชื่อว่า Asia Responsible Entrepreneurship Award สองพันสิบห้า สาขา Green Leadership Award ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลสำหรับผู้ประกอบการรับผิดชอบต่อสังคมระดับเอเชียนะคะแล้วก็
ว้าว
องค์กรที่ส่งเสริมการทำประโยชน์แก่สังคมโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะอัมพลฟู้ดก็ตั้งเป้าที่จะเติบโตทางธุรกิจแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเคียงคู่สังคมไทยตลอดไป
ค่
โอ
ค่ะ
ะ
้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ
เลิศเนาะ เออรางวัลระดับเอเชีย
เออ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ
สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม แป้ง White Super Fresh จากเมเบลีนนิวยอร์ก โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์